และเราก็อยู่ที่บูธ TOYOTA นะครับผมในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า บอกเลยว่าปีนี้มีทั้งตัวรถใหม่ๆที่มาโชว์ ทั้งกระบะตัว สี่ ประตู แล้วก็ตัว Yaris Cross เอช อี วี ที่เป็นตัว Nightshade นะครับ และนี่ครับ เราเห็นรีวิวกันไปแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่เคยเปิดฝากระโปรงกัน เพราะวันนั้นเปิดฝากระโปรงยากมากมันอยู่ที่สูงสำหรับเจ้า Travo E ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับกระบะของตัวรถ Hilux ที่เน้นใช้เป็นแบบรถองค์กรหรืออะไรก็ตามหรือบางคนอาจจะไม่ได้วิ่งไกลมากอยากได้กระบะสี่ประตูไปวิ่งใกล้ๆแต่เป็นไฟฟ้านี่ก็จบแล้วอุปกรณ์ต่างๆ เราเห็นกันอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยด้วยงานปีนี้นะครับผมเขาไม่ได้เน้นขายแค่ตัวรถอย่างเดียวแต่เขามีบริการคินโตะด้วยนะครับนี่ครับตามสติกเกอร์ที่เขาแปะไว้ที่ตัวรถนะครับผมรถคันนี้มี T-Connect ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว TOYOTA ตอนนี้รุกทุกคันรุ่นหลังๆมามี T-Connect ทั้งหมด และออกรถใหม่แบบสบายใจ หรือคุณอยากได้บริการแบบครบวงจรนะครับก็มีคินโตะเอาง่ายๆคือเรานึกถึงรถที่เราเช่านั่นแหละ แต่เราเช่าซื้อเช่าใช้รถที่เราใช้ไม่ใช่รถเช่าแบบมือสองมันคือรถป้ายแดง แต่เราใช้วิธีแบบเหมือนเช่าใช้ ถ้าถึงสัญญาสัญญาหนึ่งของคุณแล้วแต่ ห้า ปี กี่ปี สอง ปี แล้วแต่สัญญา ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยเราหลงรักคันนี้อยากเป็นเจ้าของมัน เราก็เปิดไฟแนนซ์ผ่อนต่อไปเลย หรือจะจ่ายโปะไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่อยากจ่ายโปะเราก็จะใช้วิธีการเช่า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 โดยที่มันนั้นไม่ต้องจ่าย ภาษีพรบอะไรไม่ต้องจัดการคินโตะดูแลให้นะครับเพียงแค่คุณจ่ายค่าเช่าต่อเดือนแบบทุกๆๆๆเดือน คุณก็จะมีการบริการนี้จัดการให้ใช้แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ซึ่งคินโตะอาจจะเหมาะกับคุณในตัวรถที่เป็น Travo E เมื่อสักครู่ที่เราพาดูใช่ไหมครับ แต่ว่า Travo เนี่ยมันเห็นเยอะแล้วผมก็เพิ่งรีวิวไป เราไปดูอีกคันนึงครับ บี ซี โฟร์ เนี่ยผมก็เพิ่งไปขับมากับพี่แอมนะครับผมคาสโนวามาเนาะซึ่งคันจริงที่ขายก็มีตรงนี้ รถเนี่ยมีทั้ง สอง รูปแบบคือตัวขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน สี่ ล้อล้านห้าล้านหกต่างกันแสนหนึ่งนะครับแล้วความแตกต่างไม่มีภายนอกไม่มีเหมือนกันทุกประการต่างแค่ว่าระบบขับเคลื่อนนั้นจะเป็นขับหน้าหรือขับ สี่ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าในตัวขับเคลื่อนล้อหน้า และ สามร้อยสี่สิบสาม แรงม้าในตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ โดยที่แบตเตอรี่เท่ากันอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟฟ้าที่เขาถูกเน้นออกแบบมาให้ใช้แบบความสบายใจในการใช้งานระยะยาว และการออกแบบของตัวนี้นะ ผมให้นิยามว่ามันคือ Lexus ที่แปะตา TOYOTA ขายในราคาที่ไม่ถึง สอง ล้านแล้วกัน การขับขี่ความเนียบงานประกอบความธรรมชาติของตัวรถการออกแบบตัวรถนั่นมีความลงตัวกลมกล่อมที่บอกไม่ถูก มันอาจจะไม่ใช่รถที่แบบว่ามีความวิเศษหวือหวาอะไรเลย แต่มันก็ไม่ใช่รถที่รู้สึกขับแล้วด้อย เรา happy กับการใช้งานของมัน handling ก็ดี ช่วงล่างก็ดี เก็บเสียงก็เยี่ยม เบรกมั่นใจได้ เบรกนี่เขาแบบอัปเกรดมานะครับในรุ่นนี้ที่แตกต่างกับตัวก่อนที่เป็นรุ่นจำกัดจำนวน แต่ตอนนี้เขาบอกว่านำเข้าได้เรื่อยๆเลย จะไม่ได้บอกว่าทำหวังทำยอดขนาดนั้น แต่ใครอยากได้ก็สั่งได้เรื่อยๆ มีโควต้าให้ตลอดสำหรับคนที่ต้องการใช้เจ้า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลยอย่างหนึ่งของ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นนี้นะครับเขาเป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่วิ่งได้ สี่ร้อย กว่าโลนะ แต่ สี่ร้อย กว่าโลที่ว่าเนี่ยได้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ แบบที่วิ่งจริงๆ เอ็น อี ดี ซี ก็บอก สี่ร้อยแปดสิบ แต่วิ่งจริงๆ ก็หายจากกันไม่มากค่ะ สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ โลวิ่งได้อยู่ ที่เขาทดสอบกันในตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปด กิโลก็เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ครับเขาก็ไปหาที่ชาร์จกันก็ก็โอเคนะ แต่แบบพวกนี้อ่ะทุกคันทุกยี่ห้อทุกค่ายนะ หลังจาก สิบเปอร์เซ็นต์ต้องไปแบตจะลดฮวบทันที ฉะนั้นอย่าชะล่าใจวิ่ง สี่ร้อย โลหาที่ชาร์จจะดีที่สุดนะครับ แล้วมีอะไรอีกในตัวเวอร์ชันที่เป็นไฮบริดอย่าง Yaris Cross บี เอส ยู วี Hybrid ที่มีการเพิ่มรุ่น Night Shade เข้ามา Night Shade ตอนนี้บ้านเราอ่ะมีแค่ เอ ที แต่ตอนนี้ก็มีการเพิ่มเข้ามาในตัว Yaris Cross แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับก็ตัว Night Shade นะครับถ้าเราสังเกตดีๆตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยจะมีแผ่นปิดอยู่ด้านหน้าเห็นไหมฮะแบบตันๆ แล้วตรงไหนก็ตามที่เป็นโครเมียมด้านข้างรถหายไปหมดเลย จะกลายเป็นสีดำทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่า Night Shade ก็คือชื่อของเขาที่เขาบอกว่ามันคือสีดำหรือว่าเฉดกลางคืนอ่ะมันก็จะเหมือนกับตัว เอ ที ที่เป็นเทาตัดดำอะไรประมาณนี้ อาจจะเหลือโครเมียมอยู่เล็กน้อยในทรงโคมไฟแล้วก็ตรงที่เป็นโลโก้ ทุกคนเห็นไหมว่ารอบคันคันนี้ของตัว Yaris Cross รอบนี้มันก็ดูทะมึนมากยิ่งขึ้น แต่ความทะมึนของมันมันก็ดูแบบบึกบึนอ่ะเพราะว่าในตัวนี้นะครับหน้าตาที่เขาบอกเหมือนปลาบู่หรือว่าปลาบึกนะมันก็จะมีความดุดันของมันขึ้นมาอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า Yaris Cross เนี่ยมันเป็นรูปแบบดีไซน์ของ ดี เอ็น จี เอ ก็จะมาเป็นรูปแบบประมาณนี้ และที่แน่ๆเลยถ้าเกิดว่าคุณต้องการซื้อคันนี้มาถามโปรโมชั่นได้ที่เซลล์แล้วก็มาดูรถคันจริงก่อนที่บูธนะ ตอนนี้ด้วยความที่ Motor Expo เนี่ยบอกเลยนะพูดตรงนี้เนี่ยนะวันนี้คือวันรอบสื่อแต่วันรอบธรรมดาที่เป็นคนธรรมดาเข้าอ่ะวันประชาชนมาเยี่ยมเยือนผมบอกเลยบูธ TOYOTA แตกแน่นอน มีทั้ง Travo และไหนจะ บี ซี โฟร์ Yaris Cross Night Shade เข้ามา แล้วยังมี Camry ตัวตกแต่งด้วย โอ้ Vellfire Alphard Yaris Ativ ตัว จี อาร์ แล้วก็ Corolla Altis Corolla Altis จี อาร์ Sport โว้ยแค่รถแค่นี้ก็เต็มแล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าในวันพรุ่งนี้ก็คือวันหลังรอบสื่อจะเป็นอย่างไร แค่วันนี้ก็แน่นแล้วนะครับ ผมก็ตัดสินใจกันดู TOYOTA มั่นใจในหลาย ๆ ด้าน เอารถเข้าศูนย์บริการทุกปีมี พี เอช วาย ดี มีทั้งคินโต มีทั้งการบริการหลังการขายที่คุณอยากจะเอาเข้าศูนย์ตลอดเวลา แม้จะหมด warranty แล้วอยากจะเอาเข้าศูนย์ก็ได้ หรือจะมีบริการทางเลือกก็เป็นแบบนอกศูนย์ก็ได้เหมือนกันเราเคยพูดเรื่องนี้กันไปแล้ว ในงานรอบที่ผ่านมานะครับของการเปิดบูธของ TOYOTA แต่ที่แน่เลยสำหรับรอบนี้ในบูธ TOYOTA เขาเน้นไปทางตัวที่เป็น บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ Travo และนี่ครับ Yaris Cross ตัว Night Shade ในราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตกแต่งให้มันดูมีความดุดันเพิ่มตังค์นิดหน่อย ได้หน้าที่ดูดุขึ้น ผมว่าก็โอเค แต่ทั้งนี้นั้นมาดูที่บูธก่อนดูคันจริงดูในงานจริงนะครับ แล้วมาลองตัดสินใจกันดูว่ารถคันไหนที่คุณถูกใจแล้วรู้สึกว่าถ้าซื้อไปแล้วจะคุ้มในการที่คุณจะครอบครองมันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นั้นจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ฉะนั้นเข้ามาในงานก็ได้ใครที่ได้บัตรฟรีจากทางแฟนเพจไปก็เข้ามาได้เลย หรือถ้าเกิดใครไม่อยากได้บัตรฟรี ซื้อบัตรนะครับผมเข้างานคุณก็จะได้ลุ้นรับรางวัลต่างๆ จากงานด้วยนะครับ ก็ลองมาดูกันสำหรับงานในวูปีนี้ครับ และมาจบกันในตัวนี้นะครับผมกับตัวรุ่นย่อยใหม่ Leader G Plus นะครับในราคา หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งรุ่นย่อยนี้ก็จะมีตัวอุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่เราได้รีวิวไปแล้วนะครับ ว่ามีการเพิ่มเติมอะไรมาบ้าง และภายนอกเนี่ยที่เราได้เห็นก็คือแบบมันก็คือเวอร์ชัน Leader ทั้งหมดแต่ล้อก็จะได้เป็นสีดำขอบ สิบแปด กับอุปกรณ์ต่างๆที่ได้มากล้องรอบคันนะครับตัวเตือนการชนด้านหน้าตัวเตือนรถข้างหน้าเคลื่อนตัวไปแล้วอะไรแบบนี้มีหมดเลย ถ้ากับว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในรุ่นย่อยที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าที่สุดนะเวลานี้สำหรับ Fortuner นะถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสว่าต้องได้ Adaptive Cruise Control หรือ Cruise Control ก็ตามคุณไม่ได้ซีเรียสว่าต้องได้ขับ สี่ หรือคุณไม่ได้ซีเรียสว่าต้องได้แบบ top option จ๋าขนาดนั้นนะครับผมกล้องรอบคันฝาท้ายไฟฟ้ามีให้ในตัวรุ่นย่อยนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับเจ้า Fortuner สำหรับตอนนี้ที่ใครกำลังหารถอยู่นะ Fortuner หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพันเข้ามาจับจองกันได้ที่บูธของ TOYOTA ปีนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่กำลังเล็งหารถอยู่เนี่ยก็เข้ามาดูกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็จบไว้ประมาณนี้พอละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ามาก็รู้เองว่าที่บูธเนี่ยคนมาลุมกันขนาดไหนตอนนี้คนเดินตัดกล้องเพียบเลยไปแล้ว